สวัสดีครับพี่ช่องพี่เล็กสายดัน ปิดกั้นเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งสูบเรียบร้อยพร้อม ท่อพญานาคกระแตก เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับ สิประมาณนี้ครับ น้ำเริ่มซึมออกครับนี่ น่าจะซึมออกมาจากฝั่งนั่นแหละ ปิดแค่ตรงเนี้ยน้อยๆนี่ครับ ดินแถวนี้ใส่บักอย่างหลาย เพราะว่ามันไหลลงนะครับ ปฏิสูบตรงนี้มก ขาดซะละเฮ็ดจังไดเอาถ้าขาดนี่ ครับ พูนละเด็กสางเฮา เด็กสางเฮาขับรถส้นครับ <laughs> กระจกแตกเบิด นี่ครับ กันไว้เอาไว้ให้งัวกินน้ำ มองนี่ก็จิ สูบออกก็สิขุดให้มันเป็นพื้นเดียวกันมานี่ครับ ค่ำแล้วครับ นี่ครับ นี่มาเบิ่งวิธีตั้งสูบน้ำครับนี่ ตั้งแบบ ให้มันได้เที่ยเดียวเลยครับ ลักษณะ ตอกเสาคันสเนาะ แล้วก็คล้องสายพาน แค่นั้นครับมองหันก็ ให้ล้อมันตะกุยลงลึกๆมันก็บ่ไปไกลแล้วครับแล้วก็วางหัวลง เอาไม้หมอนห้อง ตอกหลักคันสเนาะจบ เร่งให้มันตรงครับนี่ เร่งให้มันตรงพอแต่ว่า มันบิดบ่เป็นหยังครับว่าแต่เร่งให้มันตรง ท่อก็แตก นี่แมวหน่อย ขับอีกบ่เตรียม ขับอีกบ่
ก็ได้นะ
นะ <laughs> ต้องแก้มือเด้
แต่ทางง่ายก็ขับอยู่
อ๋อ เฮาเห็นรถ เฮาก็ต้องเบิ่งดีๆก่อนเนาะ บ่แม่นเฮาสิไปลูๆ เฮาต้องเบรก เฮาต้องหยุดเบิ่งดีๆ เพราะว่าพลาดมาน่ะ เสียเบิดทั้งนั้นเด้ เสียเงิน เข้าใจบ่
เข้าใจ
เออ เฮาต้องพัฒนาเจ้าของ บ่มีอีกแล้วนะ ส้นบ่มี เดี๋ยวหม่องง่ายๆลุงให้ครับ แต่เฮาต้องเบิ่งดีๆ บทเรียน ลุงเสียเงินเด้นั่นน่ะ ซื้อกระจกใหม่ ซื้อขากระจกให้เขาใหม่อีก ติมหวานสิแห้งง่ายบ่นี่ หิวน้ำบ่ กินน้ำโค้กวะ ไปเอามา
เอาเงินมาน้ำ
<laughs> อยู่บ้านในตู้เย็นน่ะ ขวดใหญ่เลย
เอาแก้วบ่
เอามาก็ได้ นี่ครับ มาเบิ่งผลงานหม่องมันแตก เดี๋ยวเราต้องให้แก้มือครับ ม.2 ครับ ม.2 แต่ว่าผู้ลางคน ม.2 เขาก็เก่งแน่ละครับ อันนี้เรากำลังปั้นครับ หลานครับ เหลนโลนหลาน นี่ บ้านนี่ครับ โอ้ย แตก หาไสเนาะ ซื้ออยู่ไสเนาะนี่มี นี่ครับ กับบานหน่อย ก็สิประมาณนี้แหละครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แล่นคันเดียวนี่แหละ เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปครับนี่ ไปเบิ่งมันไหลไปเบิ่ง บ่แม่นสิได้จับปลาพร้อมบุญบ่ เปิดน้ำครับมันตันอยู่นี่แหละ ให้มันไหลของๆ เร่งแห้งบ่ได้หรอกครับไปเรื่อยๆ ท่อแตกน้ำ เดี๋ยวมัน ขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวมันขึ้น ย่านแต่มองหันแล้วถ้าเกิดว่าน้ำตรงนี้มันลดอ่ะมันสิขาดบ่ โอกาสมีอยู่เด้ครับ ถ้าเกิดถ้าสูบไปทางนั้นนี่ มันต้อง เพิ่มขึ้นอีก ละแรงดันมันก็สิหลายกว่าเก่า ก็เลยตัดสินใจสูบออกครับ ถ้าสูบออก ทางพุ่นมันบ่เพิ่มมันก็ยังแบบ เปอร์เซ็นต์ที่สิบ่ขาดก็ยังหลายกว่า อันนี้ไม้จิ้มฟันนี่ครับนี่ เอามาขวางไว้ ถ้าบ่ขาดก็ดีไปครับ น้ำต่างระดับกันละ เนิ่นนี่ตั้งหลายเนาะ <laughs> ขุดมาจนมาหมดขนาดเอาหมองนี้เอาขึ้นเป็นคู่พร้อมครับเนี่ยหมองหันกับคู่เนาะ อู้ ตอนแรกว่าที่มาเอาแต่หมองนี้นี่ได้น้อยเดียวครับ หมองปูนนี่เอามาตั้ง โอ้ตักใส่รถดำบ่แม่นสิ10 กว่ารถหมดแล้วครับ15 รถน่าจะประมาณนั้นเพราะดินมันหลายดิ เวิ้งนี่หมดเลย ได้น้ำโคกมาแล้วครับ ท่อกะแตก เดี๋ยวต้องเชื่อมค้ำไว้ครับนี่ <laughs> ว่าแต่มันไหลครับอย่าไปสูดมันมันสิขาดเทิน มันสิขาดทอน ตีมันคืออ้าแห้งแท้ มันเริ่มไหลแห้งกว่าเก่าแล้วดิ
สิขาดบ่ล่ะ
บ่น่าขาดดอก โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องพี่เล็กสายดันด้วยครับผม